บรรยากาศในคอกตอนนี้ พ่อบ้านก็ อยู่สวน สองคนในช่วงลาพักผ่อน เขาเรียกลาพักฟื้น ลาพักฟื้นหลังป่วย พ่อบ้านก็ติด ไข้หวัดสายพันธุ์เอจากเมียและลูก แม่ก็ติดจากลูก ตอนนี้เราได้เอาน้องดีพร้อมไปฝากไว้ที่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ เพราะว่าลูกชายหายหายดีแล้ว หายหายแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลก็คือพักฟื้นที่นู่น ส่วนพ่อกับแม่ก็ เป็นทีหลังเนาะ ก็ ไปฉีดยามา ฉีดยาบำรุง ฉีดยาเพิ่มเลือดมาเมื่อวาน เสียงอาจจะเบาแล้วก็ เสียงอาจจะหายหน่อยนะคะ <coughs> ขออภัยในเสียงเอ็กโค เออ แล้วก็ไปนอนเฟียแม่ดีดี จะพาพี่น้องนะคะ มาแอบดู เด็กๆทำอะไร กินฟางก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ที่คอกนี้ เห็นฝั่งนู้นไหมคะ เด็กเล็กเด็กน้อยก็จะนอน บิ๊กน้อย บิ๊กบิ๊กจิ้วจิ้ว แม่แม่ แม่แม่ แม่ <laughs> บิ๊กจิ๋วแม่แม่ไอ้บิ๊กน้อยลูก บิ๊กงวงเงียงวงเงียหน่อยเร็ว แม่ แม่ ยังไง ยังไง บิ๊ก แม่เพิ่นก็เหมือนน้ำนมจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ลูกโตช้าเชียว เดี๋ยวหายไข้ดีๆค่ะ หาย เจ็บคอกว่านี้สักหน่อย จะพากันเอาออกมาเข้าซองนะคะ จะได้ทำการฉีด คาโตซาน โอ้ย มันเล่นอหย่างจังซี่เนี่ย สังเก่งเนี่ย ควายน้อยก็ดื้อเกินค่ะเนี่ย ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของคุณตา <coughs> ไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ของคุณตาเลยว่า แกะรื้อตัวนี้ออกน่ะ จะเปลี่ยนทิศทางรั้วเป็นระดับไหน เพราะว่าไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย จะออกมา กินไปทั่วแล้วกลัวมันออกไปกินอ่า ยาปราบศัตรูพืชของเพื่อนบ้านแปลงข้างอ่ะ เพราะว่าตอนกลางวันเราไม่ได้ปล่อย ลวดไฟฟ้า เราทำเป็น โล่งปิด ถ้าสมมติว่าเอาจริงๆเก็บควายได้กี่ตัวได้เยอะนะได้เป็นยี่สิบสามสิบตัวเลยนะตัวนี้ เพราะว่าบริเวณเสากลางเราก็มัดได้ มัดซิกแซกสลับ สลับไม่ให้มันชนกับพวกเนี้ย คือหนึ่งอันตัวนี้เว้นก็จะเป็น หนึ่งเว้นหนึ่งปักหนึ่งเว้นหนึ่ง ก็ได้เยอะอยู่ การจัดการคอกก็ ค่อนข้างที่จะ แห้งสะอาดอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่เต็มร้อย เลี้ยงควายใช้เวลานะคะพี่น้อง เงินทุนจมนะคะ ใช้เวลา อ่า กว่าจะคืนทุนเนาะอย่าใช้คำว่ากว่าจะคืนทุน ใช้เวลากว่าจะมีการ ซื้อขายได้ก็ต้อง สี่ถึงห้า ปี ถ้าเราเลือกของดีๆสายดีๆแบบ เป็นเกรดพรีเมียมไปเลยอย่างนี้นะ ท้องปุ๊บก็มีคนจองปั๊บค่ะไม่ต้องรอ เราจะไล่น้ำ ไล่น้ำเข้าบ้านค่ะ ตัวนี้คือ ฟ้าทลายโจรนะคะ อย่างดี ยาบอกว่า เอาสักยอด สามสี่ ใบเคี้ยวสดๆ <laughs> รับรอง หวัดไอไข้ป่วยที่เป็นอยู่เนี่ย ไม่เกิน ไม่เกิน ไม่เกินสามคาบ หาย โอ้ยน้ำมันไปทางนู้นเหรอ <laughs> ปิดวาล์วน้ำก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเรียวๆค่ะเกี่ยวกับการ <laughs> พูดคุยทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ยามเช้าค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ